สามเอกลมค่ะ ไก่ย่างโซเฟียค่ะ
ขายมานานยังคะเนี่ย
นานมากแล้วนะคะ มันเป็นอาชีพของตระกูลเนาะคือกี่รุ่นกี่รุ่นก็ขายไก่กันมาค่ะ เอาจริงๆแล้วก่อนที่จะมาอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนนี้ขายอยู่หมู่บ้านนักกีฬาค่ะ
ไก่ย่างที่ที่เด็ดของนี้นี่คือการหมักเหรอครับหรือยังไง
คิดว่านะ น่าจะเป็นที่รสชาติของเราที่มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีน้ำจิ้ม รสชาติไก่มันคือจะอยู่ในตัวอยู่แล้ว มีทุกส่วนเลยค่ะ ลูกค้า เริ่มต้นที่สิบบาทไม่เกินสิบสอง อันนี้ปีกไก่ค่ะ อันนี้ตับไก่ อันนี้ตูดไก่ อันนี้หัวใจ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อไก่อะค่ะ แล้วปกติจะมีเนื้อวัวด้วยค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ทันเหมือนกัน
เตรียมของเยอะไหมครับเนี่ย
เยอะค่ะ รอบเช้าจะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ โลขึ้น รอบบ่ายก็จะเยอะกว่าเช้าค่ะ ช่วงเช้าจะเลยไปหน้ามิสเตอร์ ดี ไอ วาย ค่ะ ขายตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้าลูกค้ามาได้เลย จนถึงประมาณไม่เกินสิบโมงเช้า ส่วนช่วงบ่ายก็ลูกค้าสักบ่ายโมงก็เริ่มมาได้เลยก็ได้ค่ะ ไม่เกินสองทุ่ม
มีแบบลูกค้ามาชมรสชาติบ้างไหม
มีค่ะ มีส่วนใหญ่ลูกค้ามาครั้งนึงแล้วก็พอลูกค้ากลับมาอีกครั้งนึงก็จะบอกว่าเอ้ยผมมาซื้อซ้ำรสชาตินี้อร่อย ผมอยู่พระรามเก้านะอะไรอย่างเงี้ย คือลูกค้าก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าที่กลับมาซ้ำส่วนใหญ่จะขอเบอร์เพราะว่ากลัวว่ามาถึงแล้วมันไม่เหลือ พัฒนาการ ยี่สิบ ค่ะ หน้ามิสเตอร์ ดี ไอ วาย เลย มาก็จะเจอเลย อยากให้ลองมาชิมค่ะ อย่าไปเชื่อว่านี้บอกว่าอร่อย มาลองค่ะลูกค้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ